ดี๋ยวเขาเข้าไปทำกระบวนการในร่างกายของเราเอง แต่เราต้องช้าๆเนิบๆนะ ให้พลังงานเขาพลังงานเนี่ยเขาจะค่อยๆวิ่งเข้าไป พลังงานเขาจะค่อยๆแทรกเข้าไปทุกอนูเซลล์ ลงลึกถึงระดับ ดี เอ็น เอ เขาจะรู้ว่าเราเนี่ยน้ำหนักตัวเกิน รู้ว่าเรามีปัญหาเรื่องของน้ำหนัก รู้เรื่องเขาพลังงานเขาจะรู้ว่าเราอ่ะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพ มีจุดบกพร่องตรงไหนพลังงานเขาจะรู้ เราไม่ต้องบอกเขาด้วยซ้ำไปจริงๆอ่ะเขาจะรู้นะ แค่เราอ่ะจิตว่างๆ แล้วก็โน้มใช้จิตเราเนี่ยเป็นตัวกำหนด โน้มพลังงานเข้าไป แต่ว่าถ้าเราอยากให้เราอ่ะเห็นผลชัดเจน คือเราจะต้องช่วยเขานิดนึง ก็คือกำหนดพลังงานเนี่ยไปตรงที่เรามีปัญหานะคะ เช่นเราอาจจะมีปัญหาปวดหลัง ปวดข้อ ปวดเข่า ปวดบ่า ปวดไหล่ ปวดหัวนะคะ เราก็โน้มพลังงานเนี่ย ตอนที่เรารับพลังงานเข้ามาใส่รหัสเนี่ยนะ พลังงานเราจะพูดคำว่า MSR scan me นะคะ พลังงานเขาจะเข้าไปตรวจดูในร่างกายของเรานะคะ ว่าเราเนี่ยมีความบกพร่องหรือผิดปกติ ตรงไหนในร่างกายของเราที่มีความผิดปกติบ้างนะคะ เขาก็จะเขาก็จะเข้าไปสแกนแล้วเขาจะรู้เลย พอเขารู้ข้อมูลปุ๊บ เขาก็จะส่งข้อมูลที่เขารู้เนี่ยไปที่เครื่อง แล้วเครื่องเนี่ยก็จะถูกก็จะส่งพลังงานกลับมาให้เรา มันเป็นระบบแบบนี้นะคะ เครื่องเขาก็จะส่งพลังงานกลับมาให้เรา เป็นพลังงานที่สมบูรณ์แบบ เป็นพลังงานที่เรามีความบกพร่องนะ กลับมาให้เราอีกครั้งหนึ่งนะ เราก็จะพูดคำว่า MSR Repair me นะคะ ก็คือซ่อมแซมร่างกายฉันนะคะ ก็คือให้พลังงานอะเข้าไปซ่อมแซมร่างกายของเรา เสร็จแล้วตอนที่เราพูดคำว่า MSR Repair me เนี่ย ก็ให้เราอะโน้มพลังงานเข้ามาตรงที่เรามีปัญหานะคะ อ่า นะ เยอะๆ เอาอันเดียวก่อนนะคะ อ่า วันนี้เราอาจจะมีปัญหาเรื่องข้อเข่า ก็เอาเรื่องเดียวก่อน จริงๆเราอาจจะมีปัญหาหลายเรื่องแหละ แต่ถ้าเราอยากจะเน้นให้มันหาย คือเราต้องทีละเรื่องนะทุกคน เราจะไปทีละหลายเรื่อง มันจะช้านะคะ ถ้าเราทีละเรื่องเนี่ย เราก็จะหายไปทีละอย่าง มันจะหายเลย มันจะหายเร็วนะคะ เราก็โน้มพลังงานไปตรงที่ข้อเข่าของเราที่เรามีปัญหาเนี่ย โน้มไปเลย เขาก็จะเข้าไปตรงนั้นเลย แต่ถามว่าพลังงานเขารู้ไหมว่าร่างกายเราเนี่ยมีความบกพร่องตรงไหนรู้ รู้นะคะ รู้ แต่เราเน้นเหมือนถึงว่าเพิ่มพลังงานตรงจุดที่มีปัญหาเยอะก่อนนะ แต่ส่วนอื่นๆเนี่ยที่พลังงานเข้าไปเนี่ย เขาก็เข้าไปซ่อมแซมปรับปรุงปฏิรูปนะคะ ก็คือการรีฟอร์มร่างกายของเราเนี่ยให้มัน ถูกการพัฒนา <laughs> ถูกการพัฒนา ถูกการซ่อมแซมให้มันดีนะคะ เสร็จแล้ว หลังจากนั้นก่อนในระหว่างในระหว่างที่เรารับพลังงานเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้แล้วก็ต้องมีทุกคนนะคะสำหรับคนที่เข้ารับพลังงานต่างมิติโดยมีรหัสสิบหกหลักเนี่ยคือความว่าง เราจะต้องว่าง ว่างจากความรักโลภโกรธหลงชั่วขณะหนึ่งขณะที่เรารับพลังงานแต่ถ้าวันนี้เราอยากสุขภาพดีเร็วๆเห็นผลชัดเจนเร็วๆคือเราจะต้องฝึกว่างทั้งวัน ฝึกให้ตัวเราเองเนี่ยว่างทั้งวันทำไมถึงบอกว่าต้องว่างก็คุณไม่ว่างพลังงานก็เข้าไม่ได้เพราะว่าพลังงานเนี้ยคือพลังงานต่างมิติตามชื่อเลยมีบางคนถามว่าพลังงานต่างมิติคืออะไรก็ตามชื่อเลยก็ต่างมิติ เป็นพลังงานในระดับควอนตัมซึ่งนักวิทยาศาสตร์นะคะยังไม่สามารถตรวจเจอพลังงานนี้ได้เพราะว่าพลังงานนี้เขากลัวความคิดเมื่อเราคิด เมื่อเราเกิดความคิดเกิดพลังงานความคิดเมื่อไหร่เขาจะหลบ เราจะไม่เห็นเขาเขาจะหลบเลยทันทีเขาจะหนีไปเลยทันทีนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเกิดความคิดในขณะที่เราอ่ะกำลังรับพลังงานอยู่คิดในเชิงทุกข์ที่เป็นคิดลบอ่ะ คิดจิตไม่ได้อยู่กับตัวเองอ่ะคิดไปนู่นไปนี่อ่ะพลังงานเขาเข้าไม่ได้นะ พอเข้ามาปุ๊บและเราคิด เราคิดเอ๊ะพลังงานนี้เข้ามายังนู่นเนี่ยเขาไปเลย เขาไปเลยทันทีนะทุกคนเพราะฉะนั้นในระหว่างที่เรารับพลังงานเนี่ย เราจะต้องไม่คิดอะไรเราจะต้องโล่งๆสบายๆแล้วก็ตามเสียงไปซื่อๆซื่อๆไปตามเสียงซื่อๆแล้วก็กำหนดพลังงานเข้าไปเดี๋ยวเขาทำหน้าที่ของเขาเองอย่างดีงามเพราะ ส่วนมากนะคะในกลุ่มเราเนี่ยตอนนี้ร้อยกว่าคนที่เข้ารับพลังงานต่างมิติแบบมีรหัสนะคะส่วนมากจะรับ